ห้าพันพอ เราการนี่คือเข้าคือกินแล้วค่ะ วันนี้เมื่อไหร่
มันก็น่ารักที่สุด
โอ้ยซื้อกิน ชื่อเรามาสอนมันก็เช่าไห้
ไม่ มันหนาเพชรโทท่อนก่อนครับจันใช่อยู่ ไม่ได้